เอี้ยวนี่นี่ นี่ เรียบร้อย นี่ถุงมือมาแล้วนี่ เป็นไง โอ้หนึ่งแต้มกบยางน้ำวุฒิครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับน้าวุฒินะครับผมส่วนนู่นครับผม มือหนึ่งห้วยเสน่ห์ครับอยู่นู่นครับ นี่ครับวันนี้มาหาตีปลาช่อนกันนะครับผมประเดิมอุปกรณ์ใหม่นะครับเป็นคันไบสัน S2 นะครับผมแล้วก็ รอกไบสันสไปเดอร์นะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับผม กบยางน้าวุฒิครับ ทำมารอฤดูปลาช่อนเลยครับผมไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่า ทำไปอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันนะครับ กบยางน้าวุฒิครับ แล้วก็นี่ครับผม จะมีผลงานหรือเปล่าแต่ผมชอบใช้ตัวนี้ครับผม เรียกว่าตัวหมานผมเลยครับผม สีดำครับผม ก็เป็นงาน แกะลายทั่วไปครับ นี่ครับผม เรื่อยเปื่อยครับบ้าๆบวมๆไปวันๆครับ ส่วนคันนะครับก็เป็นคันไบสัน S2 ครับผมนี่ครับ ไบสัน S2 นะครับผม ลอกก็เป็นลอกไบสันสไปเดอร์นะครับผมนี่ครับ หนอบแดงครับสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตมารครับโอ้สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตปลาสิครับ นี่ครับผมคันไบสันครับสภาพหมายครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ สภาพหมายครับ นี่ครับผมน้ำท่วมครับน้ำท่วม นู่นครับโอ้โหเดี๋ยวจะตีตรงร่องเนี่ยครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวมีผลงานหรือเปล่า วันนี้ก็ลมแรงด้วยครับผมดูครับต้นไม้นี่โอ้โหลมโยกเลย นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าไป let's go จะมีผลงานหรือเปล่ารอชมครับผม ยังไม่ทันได้ส่งเลยวัดกันแล้ว ปัง กับผิด ปัง เอี้ยงนี่ นี่ นี่ เรียบร้อย เหมือนเดิมครับคันเป็นสัตว์ S2 ลอกเป็นสัตว์ Spider Max ครับผมกลับมาช่อนน้ำท่วม กันไม่ถูกหลายรอบครับเคาะเคาะหน่อยครับ สุดท้ายก็ เรียบร้อยครับผมนี่ครับ ยังใช้ตัวเดิมอยู่เลยนะครับเหยื่อนะครับสีดำนะครับสีเทาครับตัดลายดำนะครับสีดำตัดลายเทาครับพูดผิดนะครับ นี่ครับผมเข้าปากเรียบร้อยครับกบยางน้าวุธนะครับฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็ คันใบสัน S4 ครับผม นี่ครับผม6ฟุต6ครับเวท87นะครับผมลอกใบสันสไปเดอร์นะครับผม นี่ครับผมสวยๆครับ หนบแดงหนบแดงเอาเรื่องครับผมสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตมารครับผมเรียบร้อยพิชิตตาดิ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กมันกัดไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวเล็กกัดไม่ได้ ปัง อุ้ยขาดปลาอีกแล้วมั้ง โอ้ยสับมีแต่ อย่างเงี้ย โอ้ยสับเบาเกินดูอ่ะ กัดเยอะกัดเยอะ ปัง ตัวมันน้อยอ่ะ กัดไม่ได้ ตัวน้อยจัดอ่ะ กัดไม่ได้มันกัดไม่ได้ ปัง กัดโดนใบหลิวสะเทือนหนึ่งมือ ปัง ดูจัดติ๊กตามกัดตรงนี้อีกว่ะ นี่ถึงมือมาแล้วนี่เป็นไง โอ้หนึ่งแต้มกบยางน้าวุธครับผม กับห้วยเสน่ห์นะครับสภาพน้ำท่วมครับผมมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับนี่ครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็ นี่ครับ คันไบสัน S2 นี่ครับผมรอกไบสันสไปเดอร์นี่ครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้มเปิดฤดูกาลเปิดหัว นี่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นรอกไบสันสไปเดอร์ครับผมคันไบสัน S2 ครับผม นี่ครับ บรรยากาศฝนจะตกอีกแล้ว สรุปผลนะครับวันนี้ก็สนุกสนุกไปครับ3 แต้มนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวน้อยๆก็กัดผิดกัดถูกครับหลุดแล้วหลุดอีกครับผม อ่ะสรุปผลแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับปิดคลิปคนเดียวครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ช่วงครับ โอ้โหน้ำเอ น้ำเอ